ดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ พบกันอีกแล้วในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลลบโดยการใช้การวาดรูปนะคะ เอาละค่ะ ไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาดูกันที่เนื้อหาการหาผลลบโดยการใช้วาดรูปนะคะ นั่นก็คือว่า เขาจะมีรูปมาให้นะคะ นักเรียนก็สังเกตที่รูปก่อนนะคะ สังเกตว่าที่รูปเนี่ยมีรูปผลไม้คือรูปสับปะรดอยู่จำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนลองนับก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ทีนี้ ด้านขวามือเขามีข้อความมาให้ว่ามีตัวเลข สิบสอง นะคะ สิบสอง และเขียนว่า อ เอา เอา อ อกออก ป ไอ ไป อ่านว่า เอาออกไป เท่าไหร่คะ เอาออกไป ห้า หอ ลอ เอือ เหลือ อ่านว่าเหลือ กลับมาทวนอ่านว่า สิบสอง เอาออกไป ห้า เหลือ เหลือเท่าไหร่ ทีนี้เขาบอกว่าให้ใช้การวาดรูป สัญลักษณ์ของการเอาออกไปนั่นก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ก็คือเขาให้เอาออกไปห้า เขาก็จะวงกลมเฉพาะผลไม้ห้าผล แล้วก็มีลูกศรชี้ออกไปแบบนี้ อ่านะคะ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของการเอาออกไป สิบสอง เอาออกไปห้า ทีนี้ที่เหลือที่ว่าไม่ได้อยู่ในวงกลม ที่เราไม่ได้เอาลูกศรเอาออกไป เหลืออยู่เท่าไหร่คะ นักเรียนก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า นั่นแสดงว่า สับปะรดก็จะเหลืออยู่ เจ็ด ผลหลังจากที่เราเอาออกไปแล้ว ใช่ไหมคะ สิบสอง เอาออกไปห้า เหลือเจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบสอง ลบ ห้า แบบนี้ สิบสอง ลบ ห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็เท่ากับ เจ็ด แล้วก็มาเขียนที่ตอบตอบว่า เจ็ด นะคะ เป็นตัวเลขไทย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อต่อไป อ่ะ เอาละค่ะ ก็มาที่ข้อที่สองตัวอย่างนะคะ เราก็มาดูว่า เขาให้ผลไม้มาจำนวนเท่าไหร่นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ ให้ผลไม้มาจำนวน สิบห้า ผล เราก็มาอ่านข้อความที่อยู่ขวามือว่าเขา ว่าอย่างไร ก็คือว่า สิบห้า เอาออกไป ห้า เหลือเท่าไหร่ เราก็ทำการเป็นไงคะ กลับมาที่รูปวาดรูปวงกลม วงกลมไปที่ผลไม้ห้าผล แล้วก็ใส่สัญลักษณ์เอาออกไปก็คือลูกศรชี้ออกไปแบบนี้ หมายความว่าเราเอาผลไม้ออกไปห้าผลแล้ว ทีนี้เราก็มานับส่วนที่เหลือที่ไม่ได้อยู่ในวงกลม ว่าเหลือเท่าไหร่ นะคะ และและนั่นคือคำตอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่านับแล้วเหลือสิบแสดงว่าคำตอบตรงนี้จึงเท่ากับ สิบนะคะ และเราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบห้าลบห้า เท่ากับ สิบ แบบนี้ และก็มาสรุปที่คำว่าตอบตอบด้วยตัวเลขไทยแบบนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ คุณครูให้หยุดสองวันเสาร์อาทิตย์ เจอกันวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันก่อน การบ้านก็คือว่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครูอธิบายหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง นิดนึงว่าหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ในเมื่อวานคุณครูลืมสั่งไปนะคะ มันยังอยู่ในเรื่องของการบวก การบวกสามจำนวน ทีนี้หน้า หนึ่งสามสอง เนี่ย ให้นักเรียนก็บอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ผ่านตัวอักษรและสระ หมายความว่านักเรียนต้องบวกตัวเลขสามตัวเลขที่อยู่ซ้ายมือ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ก็มาดูซิว่าตัวคำตอบเนี่ยมันตรงกับข้อไหน เมื่อตรงกับข้อไหนนักเรียนก็โยงเส้นไปหาข้อนั้น แต่การโยงนักเรียนก็จะต้องโยง โยงผ่านตัวสระตัวอักษร ทีนี้พอโยงเสร็จแล้วตัวไหนที่ผ่านตัวสระตัวไหน นักเรียนก็เอามาเขียนเป็นตัวอักษรและสระให้ตรงกับผลบวก ในช่องข้างล่างนะคะ หมายความว่าพอนักเรียน โยงเสร็จแล้ว สระตัวไหนที่ตรงกับผลบวก ใช่ไหมคะสระที่ไหนตัวไหนที่ตรงกับผลบวกก็เอามาเขียน ข้างล่างนะคะ เอามาเขียนข้างล่าง ต่อไปการบ้านหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็คือทำเหมือนกับในตัวอย่างที่คุณครูสอนไปในคลิปนะคะ และก็ภาษาไทยให้นักเรียนอ่านสะกดคำหน้าที่ ยี่สิบสี่ ในหนังสือภาษาพาทีนบทที่สามเรื่องเพื่อนกันนะคะ อ่านเฉพาะหน้าที่ ยี่สิบสี่ ก่อนนะคะ แต่วันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย